เลขมันมีตั้ง99ตัวเป็นไปไม่ได้ที่มันซิบออกทั้งนั้นอ่ะแล้วก็อันนี้ผมให้พี่ไปตั้งนานแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ผมไปบุญกฐิน23ซื้อกันหรือยัง5995นะครับ895ตอนนี้นะบอกเลยเลขของแม่ดังมากเลยไม่ว่าจะเป็น9312แล้วก็24นะครับผมว่า ยังไม่มานะครับรอบนี้น่าจะยังไม่ออก ถ้าพี่จะซื้อให้ซื้อวันที่16พฤศจิกา1ธันวาหรือว่า16ธันวา31ธันวาพี่ซื้อไว้เลยเลข3ตัวนี้แต่วันนี้ผมคิดว่ายังไม่มายังไม่ออกแน่นอน เพราะว่าไวเกินนะครับคงไม่มาแต่ว่า5มาแน่นอนอันนี้คือผมคัดไหมพี่5สำหรับวันเสาร์นะมี50 51 52 57 58แล้วก็95อันนี้ไม่ได้ซื้อทุกตัวนะดวงใครดวงมันคัดเอาเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเลขธูปนะครับที่ไปบวงสรวงพญาศรีสัตตะถามว่าในนี่มักตัวไหนผมมักตัวเดียวผมว่าเลยว่าผมมัก64เพราะว่าผมบอกพี่แล้วว่า1น่ะมันดับบนดับ1มันดับบนนะพี่นะเพราะฉะนั้นถ้าพี่จะเล่นน่ะเล่นล่างพอ16เนี่ยออกแล้วพี่ก็ตัดทิ้งไปเลย นะครับหรือพี่จะเล่น16ก็ได้เพราะมันออก61แต่เล่นล่างพอพี่เพราะว่าบนออกยากหรือถ้าพี่จะเล่นก็เล่น5 บาท10 บาทเพราะว่ามันไม่ออกเลยพี่ผมบอกเลยเลข1บนไม่ออกแต่64เนี่ยรักมากมายเลยรักตัวเดียวครับในนี้รักตัวเดียวรัก64แล้วก็ เลขชุดเต็มนะครับพี่ เดี๋ยวหาก่อนนะ มาไล่ไวคนยังว่าตื่น อ่ะอันนี้เป็นเลขชุดเต็มนะครับผมก็ยังฟันเลข5เห็นไหมครับมีเพิ่มเติมมามี51กับ56ยังมักแหงก็เป็น50กับ95เม็ดเดียวให้057นะครับแล้วก็506 059เป็นรอง แล้วก็07เป็นเลขตัวกันนะครับ มันไม่มาหรอกพี่ไม่ต้องซื้อจริงๆผมบอกเลยไม่ออกหรอกยังไม่มาครับ39ออกยากมากผมบอกเลยนะเลขที่ออกยากมากนะมี39 48ออกยากมาก35แบบเนี้ย มายากมากเลย35เนี่ยเราป้อกันมาตั้งนานแล้วนะ ออกยากมากเลยหลัก5นะผมฟันให้พี่5นะผมจะบอกนะ5ที่ออกบ่อยนะครับในปีนี้จะมี51 50 58 3ตัวครับ ออกบ่อยนะสวัสดี 1,900 คนดูส่วน5ที่ออกยากมากนะ คือ53ครับ53 5ที่ออกมาแล้วให้พี่เห็นนะจะมี50 51 52แล้วก็58เฉพาะปีนี้ครับที่ออกมาให้พี่เห็นส่วน53นะออกยากออกยากจริง53นะ53 48 93เนี่ยตามมาตลอดเลยออกยากจริงๆผมว่ายังไม่มา แต่ถ้าพี่ชอบซื้อไปก็ซื้อไป เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูสถิตินะ ใครจะเล่นหนึ่งบนนะพี่ก็ให้ระมัดระวังแล้วกันมันไม่มาจริงนะครับผมก็งงเหมือนกันทำไมไม่ให้หนึ่งออกเลย ไม่มาเลยนะพี่นะหนึ่งไม่มาจริง ได้รับน้ำหอมแล้วหอมมากได้สีอะไรพี่สั่งสีอะไรไป หอมบอกแล้วน้ำหอมหอมขอบคุณที่มารีวิวให้นะครับนี่พี่ดูนะไม่มีเลขหนึ่งเลย ตั้งแต่กี่รอบมาแล้วเนี่ยพี่ลองนับดูนะ2 มกราเนี่ย ถึง16เนี่ยไม่มีเลขหนึ่งมาเลยพี่แต่ถ้าหนึ่งมาน่ะหนึ่งมาล่าง เนี่ย เลขล่างออกบ่อยนะจะมี5มี6มี0พี่เห็นไหม5ออกบานเลย นี่เห็นไหม51 51 50 54 85 50 85เห็นไหมครับแต่95ก็ยังไม่มามาแน่นอนแต่ไม่รู้มันจะออกรอบไหนออกวันนี้แหละ95ขอให้มันมาวันนี้พี่ ขอให้95มันออกวันนี้เพราะว่าตอนนี้เลข95โดนกบไปแล้วโดน93โดน93 12 24เลขกบไปหมดแล้วแล้วก็เลขลดอีก0929เลขกบไปหมดแล้วเลข แต่95นี่ โดนกบไปหมดแล้วไม่แน่ครับ95อาจจะออกให้เราวันนี้ก็ได้ ส่วนล่างนะผมบอกพี่แล้ว มันจะเด่น0เด่น5เด่น6 0 5 6นี่จะเป็นเลขเด่นล่าง เดี๋ยวพี่แคปไว้ดูนะแล้วก็เทียบดูรอบที่แล้วผมเสียใจ ว่าได้เอาอันนี้ให้พี่เบิ้ง เห็นไหมเลขออกบ่อยล่างจะมี5มี0แล้วก็มี6ครับเลขออกน้อยสุดจะมี4มี9มี7ออกครั้งเดียว อันนี้ออกครั้งเดียวครับ4นี่ออก54 7นี่ออก87 9นี่ออก19หรือ91นี่แหละครับและออกบ่อยสุดจะเป็น0เป็น5เป็น6เห็นไหมรอบที่แล้วมันออก6วันนี้มันก็จะเหลือ2ตัวพี่เหลือ0กับ5มันจะมาล่างไหม แต่ผมขอฟันเลข5ส่วนบนออกบ่อยสุดจะเป็นเลข6เลข9แล้วก็เลข2เห็นไหมมันมา96ตรงๆเลยรอบนี้ไม่ได้พี่ดูขออภัยแล้วก็ดับ1ออกน้อยสุดจะเป็น3กับ8เห็นไหมครับ ออกน้อยสุดจะเป็น3กับ8เลขรองจะมี570ดับเลข1ก็ดูมาจากตรงไหนดูมาจากตรงนี้ไงพี่ดูได้เลยออกรอบเดียวครับ ปีหนึ่งออกเทื่อนึงนะเพราะฉะนั้นนะก็ให้ระวังแล้วกันระมัดระวัง เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูนะ มักการวิเคราะห์ของผมบอกนี่พี่ดูนี่ ออกครั้งเดียวจริง นี่พี่ดูนะ อันนี้เอียง เอาเฉพาะปีนี้เนาะนี่ อันนี้เอียงวะแป๊บนึงเด้อหาก่อน ตาก็ไม่ค่อยเห็นหุ่งแล้ว มันว่าหวยสถิติย้อนหลังมันคือเป็นแนวนี้วะ แป๊บนึงเด้อ2 พฤษภา 1 ถือแล้ว7ออก2รอบครับ นี่2 มกรานี่เห็นไหมออก87ออก77 9ออกรอบเดียวออก91แล้วก็4ก็ออกรอบเดียวครับใครจะเล่น9เล่น4นะ มันออกรอบเดียวพี่แต่มันจะออกอยู่ข้างบนอ่ะทีนี้เรามาดูกันต่อผมจะให้พี่แคปอันนี้ไปยาวๆนะ แล้วผมจะวิเคราะห์มาเมื่อให้พี่ฟังแล้ว ส่วนเด่นล่างนะพี่ผมบอกพี่แล้วถ้าใครชอบสูตรนี้นะ พี่ต้องไม่พลาด มักการวิเคราะห์ของผมบ่ครับ ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์นะบ่มีไผมานั่งวิเคราะห์อย่างซี่เมื่อยแต่ว่าผมก็มัก <laughs> เมื่อยเมื่อยนะผมว่าเลยว่าเมื่อยแต่ผมก็มักครับ เมื่อยเด้ อ่ะอันนี้จะเป็นล่างนะพี่ใช้งานรอบแรกรอบที่แล้วก็เข้าจริงๆ901นะครับมันเข้า1ออก61รอบนี้ได้3 4 5สวัสดีอาจารย์ไม่คนหล่อสวัสดีแม่พี่ทุกคนด้วยขอให้หมานก็โชคดีสีมงคลวิเศษเป็นสีม่วงสีฟ้าแล้วก็ สีน้ำเงินนี่ครับรอบนี้ได้3 4 5ใช้รอบแรกนะ เห็นไหมครับแต่ผมฟันให้พี่ตัวเดียวผมเน้นให้พี่ตัวเดียวเลย เน้นไปตัวเดียวเลยเน้นเลข5เน้นเลข5ครับ เน้นเลข5พี่เน้นไปที่เลข5ส่วนบนนี่บอกเลยว่าสถิติเดินโคตรดี ดีมากๆดีจริงๆสีแดงคือเดินบน แล้วเห็นไหมออกบนตรงๆครับ แล้วสีดำนี่ออกล่าง รอบที่แล้วออกอะไร รอบที่แล้วอันนี้คือเห็นไหมครับ78ตรงๆเลยรอบนี้ก็56ตรงๆอันนี้เขียนผิด มีอีกพี่สถิติยังไม่หลุดนะสูตรนี้บอกเลยว่าดีมาก นี่เห็นไหมครับ รอบที่แล้วเห็นไหมผมฟัน9ให้พี่เห็นไหมครับผมฟัน9ให้พี่ก็ออก96แต่ผมไม่ได้เจาะ96เสียดายม้ามืดสุดปังรอบนี้บนได้678 678เห็นไหมครับ รอบนี้ได้678พี่ไม่ขออีกนิดนึงนะแชร์ให้หน่อย คนดูน้อยมากเลยจริง อุตส่าห์ไลฟ์เนี่ยอยากได้สัก 2,500 คนน่ะได้ไหมแชร์ให้ก่อนได้ไหม ไม่เคยขอเลยเนี่ยจริงๆนานๆจะขอเที่ยนึง แชร์ให้หน่อยได้ไหม คนดูน้อยจัง หรือว่าไม่ผมก็ว่าไม่เช้าแล้วนะ 8:30 แล้วเนี่ยไลฟ์ตั้งนานแล้วคนดูไม่ถึง 2,000 สักที เดี๋ยวดูยอดแชร์ผมดูแชร์ก่อนขออนุญาตดูแชร์ก่อนนะ เสียใจนะเนี่ยไม่แชร์ให้ แชร์ก็เยอะอยู่นะ205แชร์เดี๋ยวผมเอาไปลงกลุ่มแป๊บนึงนั่นน่ะ ไปใส่กันเบิด เขากดผิดเขาซิด้าผมบ่ได้ <laughs> กดไปกลุ่มครีเอเตอร์ใหญ่ แชร์ด้วยนะพี่แชร์ด้วย ถ้าแชร์แป๊บเดียวครับ เพราะว่าผมสิจบไล่เลยดิผมจะบอกเลขม้ามืดแล้ว เดี๋ยวผมแชร์ไปกลุ่มก่อน เพราะว่าผมบ่มีกลุ่มหรอกผมมีแต่กลุ่มผมเนี่ยกลุ่มอื่นผมไม่กล้าแชร์ไปหรอกแต่เมื่อกี้หลุดมือ 2,000 แล้วนี่เห็นไหมพอว่าช่วยกันแชร์เนี่ย 2,000 แล้วสวัสดีพี่ๆอ่ะ5เน้นล่างครับพี่แล้วแต่พี่จะชอบ5ตัวไหนแล้วแต่นะแต่เมื่อวานวันพฤหัสนะผมเป็นที่พี่แล้ว5เน้นล่าง แล้วที่พี่บอกว่าไม่เอกแล้วแม่จะเล่น5อะไรผมบอกแล้วคนเราชอบไม่เหมือนกันผมให้พี่50 57 58แล้วก็59ให้4คู่ใช่ไหมครับผมให้พี่ไป4คู่แต่ถ้าพี่อยากรู้ว่า แม่จะเล่น5อะไรดีแม่ต้องเล่น5อะไรแม่เอาไปเทียบพี่แม่เอาไปเทียบกับวันเสาร์ ก็จะเห็นเลยว่า5ออกล่างจะมี54ถ้าสำหรับคนชอบ5นะ ทำไมมันจิ้มไปแล้วอ่ะ พี่ก็จะเห็นเลยว่ามันจะมี54 51 85 50 53 58 56ครับ55 53 35 95 52 51ถ้าพี่บอกอุ้ยเยอะไม่เอกดูไม่เป็นอ่ะพี่ดูแค่ตรงนี้พอ พี่เลื่อนไปนะครับเนี่ย เว็บเนี่ย myhola.com แล้วพี่ก็เลื่อนตรงนี้ดูข้างล่างนะครับแล้วพี่ก็ดูเอาว่าเอ้ย5อะไรออกบ่อยวะล่างเนี่ย เพราะผมเน้นล่างเอ้ย51ว่ะออก2ครั้งว่ะ53ว่ะ54ว่ะ95ว่ะแล้วอะไรไม่ออกเลยอ่ะพี่ก็ สมมุติว่าอ่ะพี่เล่นตัวนี้100 200อ่ะตัวนี้50 บาทพอนี่เห็นไหมมันก็จะบอกเลยว่าออกไม่ออกเพราะมันจะส่วนใหญ่แพทเทิร์นของมันนะพี่เวลามันออกนะ ผมจะบอกนะมันก็จะออกตามนี้ครับมันจะไม่หนีเลขจากนี้เลขตัวไหนที่มันออกบ่อยมันก็จะออกบ่อยเลขตัวไหนมันไม่ออกมันก็ไม่ออก อ่ะ 2,000 คนดูแล้วขอบคุณพี่กดไลค์กดแชร์ด้วยทีนี้เรามาดูเลขม้ามืดผมจะให้พี่ดูตารางก่อน รอบที่แล้วโอ้ย96แต่ว่าตารางผมเข้านะเข้าหลายรอบแล้ว ผมลืมบอกผมไปจุดผมไม่ได้จุดนะผมไปขอเลขปิงปองแม่ย่าด้วยขอเมื่อวานนี้แล้วเดี๋ยวผมให้เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูในไลฟ์สด ดูเบิ้งพร้อมกันผมไปขอเพื่อนเมื่อวานนี้ อันนี้ขนมไทยนะครับพี่แคปไว้ดูก่อน นี่คือเลขตารางมาแล้วแล้วก็ เลขกำลังวันกับเลขประจำวันแคปไว้นะครับ นี่ รอบที่แล้วครับเสียดายครับโอ้ยบอแมนอันนี้เจ็บใจ เมื่อวานนี้เจ็บใจเจ็บใจมากๆเลย3 กับ 6บ่เอาดันเอาสูตรไม่แล้วก็ตุย นี่เห็นไหมรอบที่แล้วตารางเข้า61แล้วก็เข้า96นะแต่ฟัน9แต่ไม่มี96ก็ถือว่าเจ๋งบอแล้ว4รอบแล้วนะม้ามืดที่เข้ามานะครับที่เราได้กันมา เข้าจริงๆ เข้ามา4รอบแล้วพี่สำหรับเลขม้ามืดสำหรับวันนี้นะครับเลขม้ามืดนะครับ ที่มันจะมาแล้วก็มันเด่นสำหรับวันนี้มันเด่นมากๆนะครับ ต้องบอกแบบนี้พี่ว่ามันเด่นมากๆนะครับมันเด่นมากแล้วก็มาเด่นมาแล้วก็ เลขอันนี้พี่ดูคลิปกันหรือยังน้องจับลอตเตอรี่ได้เนี่ย ดูยังเผื่อน้องให้โชคเนี่ยอยู่วัดถ้ำสุวรรณคูหาอยู่ที่อุบลนะถ้าบอกชื่อผิดขอโทษขออภัยครับ
สุดใหญ่บ่เนาะ อึ๊บ
เออเลขอย่างหนักไหนขอเบิ้งเลขแน่
โอ้ยมาให้อ้ายเบิ่งดู โอ้ยเลขงาม
อุ้ยสวย
5171 1 2
อันนี้ให้น้องดึงให้นะพี่นะก็จะได้เลขตามที่พี่เห็นเลย
สุดใหญ่บ่เนาะ
เลขตามนี้เลยนะถ้าพี่ชอบก็ไปจัดไปซื้อเอานะครับน้องได้เลข71น้องได้เลข71นะแต่ถ้าชอบ5วันนี้เน้นล่างไปหรือพี่จะรูดหรือได้สลูดหรือว่า อะไรแล้วแต่ดวงใครดวงมันนะครับ ส่วนวันนี้นะครับเลขที่พร้อมเป็นเลขม้ามืดแล้วก็พร้อมที่จะปาด ที่จะแซงทุกเลขนะครับแล้วมั่นใจว่าต้องมาแน่นอนนะครับเลขตัวนี้นะครับให้เน้นบน ฟังดีนะเลขตัวนี้ให้เน้นข้างบน35ดาวขอบคุณครับนี่คือสถิติม้ามืดนะครับไม่เชื่อมันเป็นไร ลองเปิดใจลองดูนะครับถ้าชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านฝากติดตามแม่เอกด้วยนะครับมี2ช่องทางเท่านั้นนะครับเพจจะมี2ช่องทางจะมีเพจแม่เอกลูกปู่ในรายการ89ตอนนี้นั่งไลฟ์สดอยู่เชื่อมกับเพจแม่เอกเลขนาคา89จะมีผู้ติดตาม 250,000 กับผู้ติดตาม 160,000 มี2ช่องมีเครื่องหมายติ๊กถูกสีฟ้านะครับ ไม่มี มาเติมเครดิตนะครับบอกก่อนนั่นคือโจรนั่นคือมิจฉาชีพไม่มีโบนัสวันเกิดไม่มีแจกเงิน นี่ครับนี่คือของจริง ที่เชื่อมกันอยู่2เพจนะตอนนี้มีคนดูตอนนี้เท่าไหร่ 2,200 แล้วนะครับพอผมสิไปแล้วคนเบื้องหลังนะนี่ 2,000 นี่ 250,000 นี่คือเพจจริงจะใส่เสื้อสีดำมันเคมไวมากนะครับพี่ นี่ เห็นไหมครับ นี่ แล้วก็อีกเพจหนึ่งนะครับที่ผมนั่งไลฟ์สดอยู่นี่เลยนี่ จะมีผู้ติดตาม 160,000 จะมีแค่2ช่องทางเท่านั้นจุดธูปได้726 627จัดเลยตัดด้วย <laughs> อ่ะวันนี้นะครับเลขที่มันพร้อมจะปาดนะครับที่มันจะมาให้พี่เห็นแน่นอนสำหรับวันนี้ มันค่อนข้างเด่นแล้วมัน ผมคิดไว้แล้วว่ามันต้องมาแล้วมันก็ออกตั้งแต่ตำราวแล้วผมก็วิเคราะห์ให้พี่ไปตั้งแต่วัน วันพฤหัสถ้าพี่ดูนะพี่จะรู้เลยว่ามันเป็นเลขตัวไหนแล้วมันก็ออกตำราวนะครับแล้ว ผมคาดการณ์แล้วว่ามันต้องมาลาวแน่นอนแล้วมันก็มาจริงๆแต่ผมดันไปจับสูตรผมดันไปเปลี่ยนสูตรแล้วมันก็ออกตำราวเลขตัวนั้นเลขมามืดวันนี้ที่มันพร้อมจะปาดหลายๆเลขแล้วมันจะเข้ารอบ4รอบแล้วนะพี่ก็ขอให้เดินไปต่อเรื่อยๆบางคนบอกไม่สนใจเลยกูรอมามืดอย่างเดียวเลขตัวนั้นก็คือเลข7พี่ว่า7อะไรจะมา7อะไรจะออกสำหรับเลขม้ามืดวันนี้ให้เน้นไปที่7บน7บนพี่วันนี้7มาล้านเปอร์เซ็นต์7อะไร70 71 72 73 74 75 76 77 78แล้วก็79บางคนอาจจะทายผิดบางคนอาจจะว่าเป็นเลข9ไม่ใช่วันนี้เลข7ครับ วันนี้มามืดจะเป็นเลข7เพราะว่าสูตรของผมถ้าตราบใดที่9ออกมา7จะต้องโผล่ เพราะตอนนี้นะถ้าสังเกตดูนะครับเลขมันจะวนไปวนมาพี่มันจะวนเลข6มันจะวนเลข9แล้วมันก็จะวนเลข7เพราะฉะนั้นวันนี้7มาแน่นอนสูตรบนมันได้6 7 8ผมฟันเลข7ผมเปยให้พี่ตั้งแต่เลขชุด3ตัวแล้วครับถ้าพี่เป็นคนสังเกตอะเม็ดเดียวผมให้057ผมให้057นั่นแหละวันนี้มันเด่นผมบอกพี่เลยแต่ผมไม่รู้ว่าเขาสิออกให้บ่ออกไอ้เลข3ตัวนี่057นี่แต่ผมเปยให้พี่แล้ว นี่5ผมให้ล่างแต่7ผมให้บน พี่ว่า7อะไรจะมาวันนี้ผมจะคัดให้พี่นะครับถ้าวันนี้7มานะกำลังวันนี้มาแน่นอนถ้าวันนี้7มานะครับวันนี้สีมงคลจะเป็นสีฟ้า7มาแน่นอนพี่ชอบเหมือนผมไหมไม่ใช่เลข9วันนี้จะต้องเป็นเลข7ถ้าผิดถูกขออภัยนะ เลข7ครับถ้า7มาได้วัน7มาได้วันเสาร์นะครับ จะมี07นะครับ แล้วก็จะมี71ขาดไม่ได้เลย72 75นะครับหรือว่า57 57นะครับ แล้วก็67สุดท้ายขาดไม่ได้เช่นเดียวกันก็คือ97แล้ววันนี้มีโอกาสเบิ้ล ถ้ามันเบิ้ล วันนี้สวยสุดคือเลข77กับเลข55เพราะว่าเลขมันออกหามีแล้ว วันนี้ฟันเลข7ครับ ฟันเลข7คัดมาให้พี่แล้ว7ออกวันเสาร์นะครับจะมี707 71 72 57 67 และ 97อ่ะแคปครับ เดี๋ยวผมจะคัดให้พี่ สามตัวพอครับ 2,400 คนดู วันนี้นะผมบอกพี่เลย7มาแน่นอน ก่อนจะรู้7อะไรนะเดี๋ยวผมจะให้พี่ดูปิงปองก่อนไม่ยากขอเมื่อวานนี้ผมก็ยังไม่ได้คลิปเลยผมฟ้ามาไล่ พี่สิได้ ในกลุ่มก็ยังไม่ได้เลยผม ยังไม่ได้ทำคลิปเลยพี่ยังไม่ได้ตัดอีกอย่างเลยเมื่อวานนี้นะผมจะบอกพี่ดูนะเมื่อวานผมไล่สดเสร็จนะธูปปังไม่ปังอ่ะผมมานั่งแพ็คธูปอ่ะพี่ เนี่ย เราใช้ระบบตักนะครับ เมื่อก่อนพี่เชื่อไหมเรานับธูปกันน่ะจนบางทีเหล็กที่มืออ่ะ อันนี้เราใช้ระบบตักแล้วเราใช้ระบบช่าง กว่าจะได้ธูปปังๆให้พี่อ่ะ ใกล้หมดแล้วออเดอร์เยอะมากเลยธูปเนี่ย พี่ดูนั่งแพ็คธูปนะนั่งแพ็คกัน3 คนเมื่อวาน ทีมงานเรามีแต่ผู้ชายครับไม่มีผู้หญิง นั่งแพ็คกันแบบนี้จริงๆพี่ ออเดอร์เยอะมากเลยเมื่อวานนะประมาณ50ออเดอร์เช้านี้อีกเท่าไหร่ไม่รู้ ธูปมีแค่100 ถุง <laughs> หมดถ้าหมดพี่ก็ต้องรอนู่นแหละเดือนกลางเดือนพฤศจิกาเพราะว่าธูปคนสั่งเยอะมากเลยร้านนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้พี่ดูปิงปองอีกทีนี้ผมไปขอแม่ย่ามาเมื่อวานนี้ อยู่ใส่วะ อันนี้บอก
ปิงปองเด้อองค์แม่ย่ากัลยาวดีเทวีลูกขอเป็นสะพานบุญเพื่อช่วยเหลือคนที่ลำบากจนต่อไปขอเลขปิงปองลูกจับนี่แตกสำหรับตำไทย งวดวันที่1พฤศจิกานี่ขอแตก3ตัวเร่งบนเร่งล่างแล้วแต่ไม่ยาสิผลเมตตาเด้อ
เบิ้งดีๆครับ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์องค์ผู้ศรีสุโธ
สวยนะ 751 อ่ะ
ปู่พญาในลาการเด้อขอให้หมานขอให้โชคดีเด้อ ขอจับ3หน่วยเด้อลูกนี่ ขนมไทยลูกมะค่า กับ7ขอให้มี5กับ7มาเด้อไม่ยากเด้อ
เห็นไหมผมพูดชัดเจนนะคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อวานนะพี่นะ
โอ้ย7มาอีหลีครับป้าพี่น้องมี7อีหลีครับ147 741เด้อมือขอให้โชคดีขอให้มา
เอาพี่แคปไปไม่รู้ออกไม่ออกนะ ลองพิจารณาดูนะครับ147741พี่ ถ้าเบิ้ลวันนี้เบิ้ล77กับเบิ้ล55มันเบิ้ลมันวันเสาร์พี่แต่เลขมันหาบเลขมันหาม เลขมันหาบเลขมันหามเดายากมากเลยวันนี้อ่ะ พี่เสร็จแล้วพิมพ์คำว่าวันนี้รวยมา พิมพ์คำว่าวันนี้รวยมาเร็วจะให้แคปรัฐบาลแล้ว น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้ว อ่ะ7นะครับพี่วันนี้7มามืดมาแน่นอนนะครับถ้าวันนี้มันเบิ้ล55กับ77นี่คือตารางพี่อยู่ข้างบนน่ะเลขตารางอยู่ข้างบนนะพี่ ได้แค่นี้แหละวันนี้ได้2นะครับได้เด่น5แล้วก็มี7มี0มี9มี8มี2มาประกอบนะครับ มันได้แค่นี้วะพี่ มันก็มี4 4กับ4 4กับ3ไม่เด่นผมดูวันเนี้ย เด่น7 1นี่ก้ำกึ่งวะพี่ เดี๋ยวผมขอเขียน1อีกตัวหนึ่งเด้อ1นี่ย่านเพราะว่า1เป็นกำลังวันตัดว่าได้เดี๋ยวขอเขียน1อีกตัวหนึ่ง ก้ำกึ่ง1ก้ำกึ่ง แต่ว่าวันนี้ไม่มี6นะตารางผมบอกพี่ตารางผมพี่ไปจับเอาเอง รอบที่แล้วก็เข้า นะครับนี่ทั้ง6196พี่ไปจับเอา รอบนี้ตารางได้แบบนี้ครับจะเด่นตามนี้เลยจะไม่มี4ไม่มี6นะครับแล้วก็ไม่มีเลข3ไม่มี4ไม่มี6แล้วก็ไม่มี3นะครับ อ่ะพิมพ์วันนี้รวยมาเดี๋ยวผมให้ในบ้านก่อน แอดมินตื่นแล้วบ่ <coughs> 7นะพี่ถ้าวันนี้7มานะครับ ฟังดีนะ ถ้า7จะมาวันนี้7ที่ผมชอบนะมี7ขาดไม่ได้เลยพี่ เลข75 75แล้วก็57เพราะ7557นะครับเป็นเลขพ.ศ.เกิดของแม่2475พี่จะไปซื้อ3ตัวก็ได้2475ซึ่งผมบอกเลยว่าเลขนี้คนไม่พูดถึงคนไปพูดถึงเลข93เลขอายุของท่านเลข93เลขวันท่านสวรรคตเลข24เลขวันประสูติ เลข12แต่คนไม่พูดถึงเลข75เลยเพราะฉะนั้นวันนี้เลขปิดตายเลขอะไรอะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเลข75พี่ต้องเอาไปซื้อถ้าออกมาแล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่บอกนะครับเน้นบนนะ7เน้นบน5เน้นล่าง แล้วเลขต่อมานะครับขาดไม่ได้เลยออกวันเสาร์นั่นก็คือเลข72ชอบเหมือนผมไหมอันนี้คัดให้เฉพาะเลยนะคัดให้3ตัว72ครับ ตัวแรกนะก็คือ57แล้วก็75ตัวที่2ขาดไม่ได้เลยสำหรับวันเสาร์คือ72ออกบ่อยมากๆออกบ่อยมากเลย72แล้วก็27ส่วนตัวสุดท้ายนะครับมันเป็นเลขมงคลมันจะออกหรือไม่ออกไม่รู้นะครับ ฟรีเข้าบ้านแอด มันมาปักลิงก์เต็มอีกแล้วแต่ว่าผมกันมันไว้อยู่หน้าเนี่ยเต็มเลย อีกตัวหนึ่งนะพี่มันเป็นเลขมงคลก็คือเลข97คัดให้พี่3ตัวพอวันนี้3ตัวพอครับแต่ว่าถ้า มี6ตัวที่ผมคัดให้แต่วันนี้จะวงให้พี่3ตัวพอมี75 72แล้วก็97ผิดถูกขออภัยนะพี่นะอ่ะเตรียมตัวมา capture เตรียมตัว cap ได้เลย ผมส่งไปในบ้านอย่างวะ เบิ้ลด้วย77เพราะสถิติมันมาดีเหลือเกินนะครับ พอดี เสร็จแล้วก็ไปเฮ็ดกฐิน ตืดแล้วก็มารุ่นเลข <laughs> ถืออีกเมื่อนี่นะ ดงไผ่ดงมันเด้อคนเห่า น่าสิบ่มีอย่างแล้วล่ะ พี่จะเห็นเลยนะว่าเลขแม่ย่าละเลขปิงปองแม่ย่าละ714เนาะ714 147เลขบวงสรวง164มันตำกันดิมันตำที่1กับ4เพราะฉะนั้นถ้าใครชอบตัวเนี้ยพี่เล่นไปเลยเล่นล่างไปเพราะ1ไม่มีสถิติอยู่บนถ้าจะเล่นก็เล่นน้อยๆก็ได้อันนี้เป็น guideline ให้เพราะว่าเลขมัน เลขบวงสรวง164ใช่ไหมเลขปิงปองแม่ย่ากัลยาวดีเทวี174อันก็ไม่ต้องซื้อพี่อันไปหมดแม่ง แคปพี่ วันนี้นะครับ ขนมไทยนะครับให้ฟัน ให้เน้นบนนะครับไปที่เลข7นะ คัดมาให้พี่นะจะมี57 72แล้วก็97ครับส่วน07กับ71เนี่ยพี่จะซื้อก็ได้หรือไม่ซื้อก็ได้นะครับแล้วก็เบิ้ล77 3ตัวผมคาดมาให้พี่นะมี976 976 707และ097แล้วก็ฝากเลขยอดบุญนะหางยอดบุญด้วยนะครับก็คือเลข789ฝากไว้พี่ด้วย ผมพูดชัดเจนแล้วนะว่าวันนี้7ที่พี่จะต้องซื้อนะแต่ถ้าพี่บอกว่าไม่ชอบพี่ก็ผ่านแต่วันนี้7ผมคัดให้พี่3หาง5 7 7 2และ97